สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีธนูหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเปิดไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่ไปพร้อมกันเลย ชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงนี้หน่วงหรือเปล่า บางท่านในช่วงนี้อาจจะหน่วงๆนะคะ หรืออาจจะในช่วงเดือน2เดือนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกอึดอัดถึงความยากลำบากก็เป็นไปได้เนาะ แต่จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ดาวความรักของคุณเดินหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงกรกฎาสิงหาอาจจะรู้สึกหาหรือหันนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนคุยกับคนรักไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่ามีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่หรือปัญหาเก่าย้อนวนกลับมา หรือคนเก่ากลับมาอะไรประเด็นเก่าๆกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาเดินหน้าแล้วนะคะ การสื่อสารต่างๆ ก็จะผ่อนคลายมากขึ้น แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าในช่วงที่ดาวเดินถอยหลัง เรากับคนรักของเราก็เต็มที่กับชีวิตก็คือใส่สุดกันเหมือนกัน บางทีในช่วงนี้อาจจะยังมีควันหลงจากการทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาเหล่านั้นอยู่ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Devil นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึก toxic ค่อนข้างยากลำบาก เหมือนเห็นทางออกแต่ออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าจากหน้าไพ่จะเห็นนะคะ เป็นแก้วใสๆเลยเห็นข้างนอกหมดเลย แต่ว่าทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ยังออกไปไหนไม่ได้ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกมันถูกครอบงำอะค่ะ เป็นพันธนาการที่ผูกติดเอาไว้ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ ท่านอาจจะเป็นปัญหาชู้สาว แต่ว่าท่านก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ จริงๆไพ่ Devil ขึ้นมาไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นปัญหาชู้สาวเสมอไปนะคะ บางทีอาจจะมีแรงกดดันอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นการงาน การเงินพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงได้หมดเลยนะคะ จริงๆดาวเดินหน้าแล้วนะ เดินหน้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกแล้วว่าพลังงานมันอาจจะยังค่อนข้าง delay นิดนึง เพราะว่าบางท่านถ้าเกิดในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็แบบเต็มที่กับการมีปัญหากันอะไรเงี้ยค่ะ ในตอนนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงอยู่ เดี๋ยววันขอไพ่เพิ่มหน่อยว่า Devil นี่คืออะไร ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่8ถ้วย ดูคุณไม่สู้แล้วเหมือนกันนะ เหมือนเตรียมจะถอยนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ไม่คุณถอยก็เขาถอยนะ เป็นไพ่8ถ้วยที่บ่งบอกถึงการที่ รู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่ใจต้องการ อยากไปไหมคงไม่ได้อยากไป แต่ว่าถ้าเขาไม่อยากให้อยู่งั้นไม่อยู่ก็ได้ ไม่เอาก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นลักษณะของการที่รู้สึกแบบนั้น แล้วคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักทีก็เป็นไปได้ คนนึงไป Devil หน่อย Devil คืออะไรเอ่ย 10 ดาบเกิดอะไรขึ้นในชีวิตในชาวราศีธนูและคณะธนู บางท่านถ้ารู้สึกว่าในช่วงนี้เรายังโอเคอยู่ flow อยู่อาจจะแบบดีแล้ว หรือว่าดีมาต่อเนื่องก็แล้วแต่นะคะ ก็ดีค่ะ ก็ดี แต่ว่าเฝ้าระวังนิดนึงก็ดีนะคะ ก็คืออย่าประมาทละกัน เพราะว่า บางทีเราอาจจะรู้สึกเฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้มีปัญหานะ เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่ฉันอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่า ใช้ความระมัดระวังแล้วกันเนาะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่ค่อนข้างจะหนักนิดนึงเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่เดวิลคือหวานมีความรู้สึกว่า ปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดในช่วงนี้ แต่มันน่าจะเกิดไปแล้ว แล้วที่ทำให้คุณอึดอัดน่าจะเกิดจากการที่คุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่า บางท่านอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ยากลำบากมาเนาะ อาจจะคนนี้หรือคนเก่าก็แล้วแต่ หรืออาจจะไม่ได้เคยผ่านหรือกำลังผ่านก็แล้วแต่ คือมันเป็นไพ่10ดาบในไพ่สำรับเนี่ย มันไม่ได้เป็นลักษณะของการที่ดาบลงมาปักแล้ว คือตอนนี้ก็คือปกติแล้ว แต่ก็เหมือนคนที่มีบทเรียนนะคะ หรือว่า ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เราต้องเจอบาดแผลนี้อีก บางทีสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดในตอนนี้คือการที่คุณพยายามฝืนความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่า ซึ่งไพ่ความรู้สึกในใจของคุณเป็นไพ่เดอะมูนนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ เหมือนอาจสถานการณ์ไม่ออก หรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรเนาะ มาดูคลุมเครือไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่ Strength หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ความแตกต่างในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องสัญชาติ ศาสนา ภาษา วัยก็ได้นะคะ หรือว่าสถานะความเป็นอยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของมุมมองความคิดหรือเป้าหมายชีวิตก็ได้นะ บางทีเรามีเป้าหมายแบบนึง เขามีเป้าหมายอีกแบบนึง ซึ่งมันคนละอย่างกัน ก็อาจจะทำให้คุยกันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าพอเป็นไพ่ Strength อ่ะ มันมีความต่าง มีความเหนื่อยก็จริง แต่มันก็มาเพราะความรู้สึกผูกพัน เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบเป็นทั้งแรงผลักแล้วก็แรงดึงในเวลาเดียวกันเนาะ แต่ไพ่ก็สองขึ้นสามถ้วยนะ คือหวานรู้สึกว่าชาวธนูน่าจะอยู่ในอาการคนที่ต่อสู้กับความรู้สึกตัวเอง บางทีในช่วงที่ดาวเดินถอยหลังที่ผ่านมา บางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆ คนที่เคยมีปัญหาการทะเลาะกัน หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่ถูกดึงกลับไปในวันเก่าๆ ปลุกคุณขึ้นมานะคะ ให้นึกถึงเขาก็เป็นไปได้ เพราะว่าเป็นไพ่สามถ้วยที่บ่งบอกถึงการอยากจะกลับมาคืนดีกันเนาะ หรือบางทีอาจจะเป็นการที่เราอยากจะไปเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ก็ได้ แต่จากหน้าไพ่ที่เห็นดูท่าทางไม่น่าเลยนะคะ ไม่น่าได้ ทีนี้มันมีไพ่5เหรียญกับไพ่2ถ้วยเข้ามา มีใครบางคนแอบมองคุณอยู่นะคะ อยู่ด้วยความรู้สึกที่ก็น้อยใจ เพราะไม่รู้ว่าคุณเองยังสนใจเขาอยู่ไหม และเขาเองก็เหมือนระมัดระวังตัวเองเหมือนกันเนาะ เป็นไพ่2ถ้วยด้วยนะคะ ยังรู้สึกดึงดูดกับคุณ แล้วก็ยังอยากจะคุยกับคุณอยู่นะ ขอหนึ่งไม้เดอะมูน เดอะมูนกังวลอะไรเอ่ย สามถ้วยนะคะ กังวลว่ากลับไปคืนดีกันแล้วมันจะโอเคหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> เหมือนคนที่ยังไม่ได้อยากปล่อยความสัมพันธ์ไปหรือปล่อยคนคนนั้นได้นะคะ แต่ว่าก็นั่งนิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองเนาะ ชาวธนูบางท่านน่าจะอยู่ในอาการพยายามสงบนิ่งมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาด้วยดูยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ เดี๋ยวขอหนึ่งใบ5เหรียญหน่อย5เหรียญต้องการอะไรจากชาวธนูเอ่ย8เหรียญอยากให้เหมือนเดิมน่ะ เคยเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นได้ไหม มีไพ่เด็กถือไม้เท้าด้วยบางทีถ้าอยู่ห่างไกลอาจจะอยากวางแผนเดินทางมาพบมาเจอนะคะ เป็นไพ่ justice ด้วย อะไรมันก็จะอ๋อ ไม่รู้ว่าห่างกันไปนานไหมหรือมีปัญหากันนานไหมแต่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ถูกตัดสินมา ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณก็เป็นคนที่เขาไม่สามารถปล่อยได้นะคะ ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือความสัมพันธ์จะมีความยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็ยังเป็นคนที่เขายังไม่สามารถจะปล่อยได้เนาะ อย่างที่บอกนะคะ อยากให้เหมือนเดิม อยากให้เป็นเหมือนเดิมเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงการอยากจะพูดคุยและปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ อ่ะดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่า5เหรียญนี่คือเขาคนนั้นที่คุณรอคอยหรือเปล่านะ บางท่านถ้ามีคนคุยหลายคน คนรักหลายคนก็อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ มาดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วกันเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ 3ดาบใบแรกเลยค่ะ ดูมีบาดแผลนะคะ ดูมีปม มีแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจนะคะ อาการไม่ค่อยดี ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือดาบด้วย ดูเป็นคนแรงๆนะ ไพ่ควีนถือดาบเป็นไพ่ของคนที่อาจจะใช้คำพูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะคะ ชอบพูดจาประชดประชันการแทกแดกดันเดี๋ยวบอกเลิกเดี๋ยวบอกไล่หรือชอบลองใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ลองไปลองมาสุดท้ายแล้วก็ช้ำเองหรือเปล่าเนาะ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างจะเชื่อเฉือนกันนะคะ เป็นไพ่สเตรนจ์ ก็เหมือนคิดกันคนละอย่าง มองกันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดทบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็โอ้ยหลุด เป็นไพ่สามดาบนะคะ ดูเจ็บปวดหัวใจอยู่เนาะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เราก็เป็นไพ่ควีนถือดาบด้วยพยายามจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาทั้งเงียบกันไปหายกันไปก็คงจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน หรือไม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวขอนึงใบให้ The Death หน่อย The Death เขาไปเจออะไรมาเอ่ย 8ถ้วย เขาเป็นคนไปจากคุณหรือเปล่าชาวธนู ไม่รู้คุณไปจากเขาหรือเขาไปจากคุณนะ แต่ว่า มันเป็นไพ่8ถ้วย มันเป็นลักษณะของการเดินออกมา เพราะรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ หรือไม่อยากให้ฉันอยู่ งั้นฉันไม่อยู่ก็ได้ ไปก็ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ไปแล้วก็ยังขึ้นขึ้นลงลงก็ยังไม่ได้เด็ดขาดมากพอเนาะ ไพ่แต่สำหรับไพ่7ดาบนะคะ จะมีความละล้าละหลังอยู่ ขอดูไม้3ดาบหน่อย เจ็บช้ำน้ำใจอะไรเอ่ย The Wheel นะ โอเค เขาน่าจะถนัดกับการที่คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาตลอดหรือเปล่า บางทีพอคุณเฉยๆ ดูเหมือนคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาค่อนข้างรู้สึกแย่นิดนึงเหมือนกันนะคะ ทีนี้มันมีไพ่ The Sun กับไพ่7เหรียญเข้ามา ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวธนูไหมนะ เหมือนชาวธนูน่าจะอยู่ห่างๆอยู่ห่วงหรือเปล่า ก็คือเราเองก็ยังไม่ได้แบบปล่อยเขาได้ แต่ก็ไม่ได้แบบเดินเข้ามาหาหรือพยายามอะไรมากนักนะคะ คือเราก็มีสเปซของเราเนาะ มันเป็นลักษณะของการที่ เราก็อยู่ของเราแหละ อาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากก็ได้ มันมีอะไรบางอย่างที่คงไม่ได้ถูกใจคุณมากนะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอยู่แค่ตรงเนี้ยก็พอแล้วนะคะ อย่างที่ผมบอกแล้วบางทีอาจจะเป็นชาวธนูที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองอยู่ก็ได้นะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณเคยทุ่มเต็มที่แล้วก็ได้กลับมาเป็น10ดาบ คุณอาจจะกำลังพยายามทำยังไงก็ได้คุณเอาตัวรอดจากการเป็น10ดาบแบบที่เคยเจอก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ 4เหรียญค่ะ เขายังต้องการคุณอยู่นะคะ <laughs> ชาวธนู ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากลงทุนอะไรขนาดนั้น แต่อยากได้อยู่นะคะ โอ้อีโก้แรงนะเนี่ย เป็นคนอีโก้แรงๆนะคะ โอเค คนคนนี้ไม่ชอบดราม่า แล้วก็ไม่ชอบการพ่ายแพ้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ารู้สึกไงกับคุณก็คือยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ ยังต้องการคุณอยู่ แต่ก็ไม่เอาดราม่านะเป็นคนที่พยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงนะคะ อยากได้อะไรที่ดูจับต้องได้จริง คือไม่อยากจะลงทุนเยอะ แต่อยากได้นะคะ มันมาพร้อมกับไพ่ Emperor ด้วย เป็นลักษณะของคนที่อยากจะเป็นฝ่ายคุมเกมมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้องเดินตามเกมเพื่อให้ได้กลับมาอาจจะไม่ทำ อาจจะไม่ใช่แนวเท่าไหร่เนาะ แต่ทีนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเยือกเย็นของเขาอะค่ะ มันก็มีความพยายามอยากที่จะทำอยู่ในนั้นคือถ้าอยู่ห่างไกลคงมีความคิดว่าอยากจะพยายามมาเจอกันนะคะ หรือการพยายามเพื่อจะทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณอะยังมีความพยายามอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่หวานแหววคนคนนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ก็อย่าลืมว่านี่การอ่านทั่วไป ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ขอหนึ่งใบให้7ไม้เท้าจะพยายามทำอะไรเอ่ย9ถ้วย2ดาบ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเขาบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนก็แล้วแต่แต่ว่าจะอัพไปอีกเลเวลหนึ่ง แล้วเขาไม่ไปสักที หวั่นว่าเขาก็ยังมีจุดหนึ่งที่ ยังอยากจะอยู่เดียวๆอยู่คนเดียวหรืออยากเป็นโสดหรืออยากมีคนแบบสนใจอยากมีตัวเลือกทางเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ friendly อัธยาศัยดีก็ยังอยากจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่มันก็มีความสับสนเกิดขึ้นนะมีความสองจิตสองใจเกิดขึ้นว่าหรือว่าจะปลดบล็อกอะไรบางอย่างเพื่อให้ก้าวข้ามผ่านเป็นอีก step หนึ่ง คือเมื่อถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุยกันเป็นแฟนกัน แล้วมันไม่สามารถ up ไปมากกว่านี้ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีจุดหนึ่งที่เขากำลังพยายาม เพื่อที่จะข้ามขั้นน่ะแต่มันยังไม่ได้แบบ 100% ในการพยายามนะมันยังเป็นลักษณะการแบบสองจิตสองใจว่าไอแบบนี้มันก็โอเคนะแต่มันเหงาอ่ะมันไม่เติมเต็ม หรือว่าจะปลดบล็อกข้ามเส้นตรงนี้แล้วไปเป็นอีกแบบหนึ่งคือมองในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่มี commitment เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาน่าจะเป็นกระบวนการของเขานะคะทีนี้ขอไป Emperor หน่อย Emperor ต้องการอะไรเอ่ย แต่ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่มีคำตอบชัดเจนนะต้องบอกก่อนนะคะ Empress Emperor Emperor ต้องการ Empress แสดงว่า ต้องการคู่นะคะต้องการคู่แล้วก็คงจะมองว่าน่าจะเป็นคุณ น่าจะ แต่ไม่ใช่ว่า เป็นคุณนะน่าจะเป็นคุณ นะคะก็คือ ยังไม่ได้เต็ม 100% เนาะ7ถ้วยเพราะว่าที่บอกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น7ถ้วยมันเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะมันเป็นสิ่งที่คิดและล่องลอยอยู่ในอากาศยังไม่ได้ไขว่คว้าและทำให้เป็นจริงเพราะฉะนั้นต้องการคู่ที่คิดว่าน่าจะเป็นคุณแต่ไม่ได้ต้องการคู่ ที่เป็นคุณ เพราะฉะนั้นก็คือ มันยังไม่เต็มร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้น แต่ก็แนวโน้มก็มาทางคุณนะคะเป็นคือถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกคุณเป็นคนที่น่าสนใจ เป็นเด็กปั้นที่คิดว่าปั้นแล้วน่าจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามั่นใจแบบ 100% ไหมแบบยกมงให้เลยไหมอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดแล้วก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่เสมอบางทีเขาอาจจะมีดาวอะไรบางอย่างที่แพ้ทางคุณอยู่ เลยทำให้ ต่อให้เงียบกันไปห่างกันไปไม่ได้คุยกันก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณน่ะก็ยังเหมือนอยากจะดึงตัวเองกลับมาหาคุณอยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะ อ่ะแล้วขอนึกไหมสี่เหรียญหน่อยสี่เหรียญต้องการอะไรจ๊ะ โอเค ควีนถือถ้วย คิงถือถ้วย ก็น่าจะต้องการคนที่มาซ่อมแซมบาดแผลนะคะเช็คดูให้ดีก่อนนะใครที่ ห่างกันมาสักระยะหนึ่ง เช็คดูให้ดีก่อนว่าช่วงที่เขาห่างกับเราเขาไปบาดเจ็บกับใครมาหรือเปล่านะคะบางทีอาจจะ เห็นคุณค่าเราในตอนที่บาดเจ็บและต้องการให้เราไปซ่อมแซมรักษาก็ได้ต้องดูให้ดีนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะบางทีเขาอาจจะมาด้วยความรู้สึกว่าเขาต้องการคุณจริงๆก็ได้นะคะถึงจะยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มมาทางคุณเนาะแต่ว่าก็ความสัมพันธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอาจจะต้องลองหาส่วนตัวของตัวเองดูเนาะน่าจะดีกว่านะคะ อ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยแล้วกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย เวลาที่ไพ่มันหล่นหวานจะปล่อยให้มันหล่นไปเลยนะคะหวานจะถือว่าเขาแบบไม่อยากมาร่วมวงกับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะ อาจจะไม่ได้แบบไปเก็บยกเว้นแต่มันหล่นทั้งแผงอันนั้นอาจจะต้องเก็บนะคะมันจำเป็นเนาะ ควีนถือเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินบนความประสบการณ์เนาะเพราะบางทีถ้าหล่นทั้งแผงอาจจะเพราะว่าเราสับไม่ดีเองนะคะแต่ถ้าแบบเป็นลักษณะของกระเด็นออกถ้ากระเด็นบนโต๊ะก็จะเปิดแต่ถ้ากระเด็นหล่นลงไปเลยก็ถือว่าโอเคเขาไม่อยากอยู่ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ที่อื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่านะก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่เซนส์ของแต่ละคน แนวโน้มความสัมพันธ์บางท่านมีโอกาสได้เริ่มกันใหม่นะถ้าตัดความฟุ้งออกไปได้นะคะจริงๆแล้วมันมีไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาแสดงว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันปลุกได้ทุกเวลาแหละ ถ้าอยากจะปลุก แต่ก็หายไปได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะถ้าวันไหนวันหนึ่งที่มันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนนะคะมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเสถียรต้องบอกก่อน มันเวลาที่มันถูกปลุกขึ้นมาเวลาฟูมันก็ฟูเต็มที่นะคะแต่เวลาที่มัน drop ลงไปมันก็ หาไม่เจอเลยเหมือนกันคือไพ่หนึ่งถ้วยเหมือนที่หวานเคยพูดหลายครั้งเหมือนการเทเบียร์เย็นๆลงในแก้ว เวลาเทแรกๆมันก็พุ่งมาเต็มที่นะคะแต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็ยุบตัวลงไปที่มันลอยอยู่ขึ้นมาอาจจะหดหรือแค่ก้นแก้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ก็อาจจะยังมั่นใจมากไม่ได้กับหนึ่งถ้วยนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เนาะแต่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือเหรียญมันเป็นลักษณะของการที่บางอย่างมันก็ยังซ่อนอยู่ในใจนะคะยังเก็บอยู่ในใจแล้วก็พูดไปก็รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ไม่พูดพอไม่พูดมันก็สะสมหรือเปล่าก็ต้องมาดูอีกทีเนาะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ตอนนี้ใครบางคนกำลังโฟกัสกับการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากที่จะปลุกมันขึ้นมามันก็เลยเหมือนใจจดจ่ออยู่กับแบบนั้นแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็ต้องดูว่ามันจะ มันจะไปได้นานหรือเปล่า มันจะเสถียรพอหรือเปล่าด้วยนะคะ คืออย่างที่บอกแหละว่าจริงๆตอนนี้ดาวความรักของคุณเดินหน้าแล้ว ถ้าในช่วงที่ผ่านมามันแบบหน่วงเหลือเกินบอบช้ำเหลือเกิน หรือมันมีอะไรบางอย่างจูงใจให้กลับไปคุยกันไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ดาวเดินหน้าแล้วถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันก็มีโอกาสจะดีขึ้น เพราะว่าด้วยความว่าพอดาวเดินหน้ามันไม่ได้เป็นดาวที่เดินผิดปกตินะคะ ดาวปกติต้องเดินหน้าอยู่แล้ว พอมันเดินถอยหลังก็จะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างมันมีความมีเอฟเฟกต์กับเราเนาะ แต่ว่าพอมันเดินหน้าแล้วมันก็จะทำให้อะไรหลายอย่างมันควรจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นมากขึ้น คือจริงๆดาวเดินถอยหลังมันไม่ได้เดินถอยหลังจริงๆหรอกนะ มันก็เดินหน้านั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันอาจจะ มี ปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ทางนักโหราศาสตร์เขาคิดว่ามันคือการเดินถอยหลังนึกออกไหมแต่จริงๆมันก็คือเดินหน้านะคะไพ่เจ็ดดาบเข้ามาด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอาการละล้าละลังเห็นไหม ความรู้สึกที่เคยถอดใจอาจจะอยากถูกปลุกขึ้นมา พออยากจะไปต่อสักพักนึงเปลี่ยนใจนะคะ ต้องระมัดระวัง ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ ในช่วงเดือน2เดือนนี้เนาะชาวราศีธนูและลัคนาธนู ด้วยความว่ามันเริ่มใกล้เข้าวันเกิดของคุณแล้วนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคน ส่วนใหญ่ก่อนจะเข้าวันเกิดหลายๆคนจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะคะ เราจะเรียกกันว่าเดือนวินาศนะคะใครที่เกิดในช่วงปลายปลายพฤศจิกาเข้าธันวาหรือเดือนธันวาอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ประมาณช่วงตุลาเนาะตุลาพฤศจิกาที่แบบเรียกว่าเดือนวินาศนะคะ ก่อนถึงวันเกิดอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาหรือทำให้เรารู้สึกหน่วงหรือจิตใจว้าวุ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ แต่ทีเนี้ยด้วยความว่ามันยังไม่เข้านะคะ มันยังเป็นสิงหากันยา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่โดนนะคะ บางคนอาจสตาร์ตตั้งแต่3เดือนก่อนวันเกิดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วแต่คนนะคะอย่างของหวานนะเอฟเฟกต์จะมาทุกปีก็คือแบบวันเกิดเดือนตุลาเนาะเอฟเฟกต์จะมาแต่กรกฎาสิงหากันยาก็คือกรกฎานี่คือเริ่มละสัญญาณมาแล้วพอสิงหาก็คือ peak สุดนะคะ ก็คือสิงหาก็ไม่เคยรักราศีตุลเลยสักปีนะสำหรับหวานนะ แล้วพอกันยาก็คือนอนจมกองเลือดไปเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่หลังเกิดอะไรเงี้ยก็บางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะเพราะว่า มันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่าดาวของเราแข็งแกร่งแค่ไหนด้วย หรือว่าปีนั้นเป็นปีที่เราดวงขึ้นหรือว่าดวงลงนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ดวงขึ้นบางทีเราก็อาจจะไม่รู้สึกเอฟเฟกต์อะไรหนักหนาสาหัสขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นช่วงที่ดวงลงก็อาจจะเหนื่อยสักหน่อยเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกนะคะ สามารถปลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยมันเสถียรมากพอหรือเปล่านะคะไพ่ก็สำหรับเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยากได้อยู่ยังต้องการอยู่ ก็เหมือนยังไม่ได้มีใครลุกออกไปจากสนามนี้ค่ะจากเกมนี้แต่แค่ ก็ยังไม่ได้เห็นการเล่นแบบเต็มที่ขนาดนั้นด้วยเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย ขอคำแนะนำให้กับชาวราศีธนูหน่อยค่ะกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นในช่วงนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย อาจจะต้องสื่อสารกันนะคะ ชาวราศีธนูหลายท่านพอได้กลับมาคุยกันไฟติดนะ spark โชติช่วงชัชวาลเลยนะคะ ไฟรักมันโหมกระหน่ำเหลือเกิน แต่ต้องระมัดระวังความกดดันที่จะเกิดขึ้นนะคะ อิทธิพลต่างๆที่จะส่งผลกับความสัมพันธ์เนาะ บางทีคาดหวังความ perfect มากเกินไป ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเสียสมดุลได้นะคะ อย่าลืมคุณค่าในตัวเองด้วยเนาะ บางทีพอเราเหมือนแบบ ขาดความมั่นใจ เราก็จะพยายามหาวิธีเพิ่มความมั่นใจ โดยการไปแอบซื้อแอบซองเจาะกอติดลองใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เราแบบ ให้เรา ต้องได้ทำอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง บางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในตัวเรา หรือในความสัมพันธ์หรือเปล่า มันเลยทำให้เราต้องขวนขวายหาวิธีต่างๆคือต้องบอกก่อนว่าในความเป็นธนู จุดแข็งของเราคือการที่เราปล่อยอิสระเนาะ ชีวิตไม่มีขีดจำกัดนะคะ ความเป็นธนู เวลาที่คุณรู้สึกว่าพลังงานคุณอ่อนเหลือเกินไปเที่ยวนะคะ ถ้าใครสามารถไปเที่ยวได้ไปเลย แล้วก็ไปคือไปให้ไกลนะคะ ไปให้ไกลไปในที่ที่ไม่เคยไปได้ยิ่งดีนะคะว่าเคยมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตก็คือหมดมืดมนหนทางแล้วนะคะ หลายปีก่อนก็คือไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตคือแบบ ฉันจะเอาไงต่อกับชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นเหมือนไปญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ไปแบบจังหวัดทางภาคใต้ของเขาก็คือไม่เคยไปมาก่อน ดีมากนะคะ ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่ จาก interior มาเป็นนักพยากรณ์เฉยเลยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ใครที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกก็คือ อันนั้นคือคลิปที่หวานไปฮิวใจที่ญี่ปุ่นนะคะ ไปคนเดียว ตอนนั้นก็คือพินาศเหมือนกันนะคะ ชีวิตแล้วก็ เหมือนคือตอนนั้นหวานก็ยังดูดวงไม่ได้เก่งแบบมากนักนะคะ ก็คือแบบดูเป็นไพ่อย่างเดียวมากกว่าไม่ได้ดูพื้นดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพื้นดวงเท่าไหร่ในตอนนั้น ก็ไป แต่พอนึกย้อนไปในวันนี้ในวันที่เราดูพื้นดวงเป็นแล้วคล่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจได้อ๋อโอเควันลัคนาธนูการออกไปข้างนอก การออกไปใช้ชีวิตให้มีแบบให้อิสระแบบไม่มีขีดจำกัด คืออยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับเรา แล้วอาจจะทำให้เราได้เจอโอกาสที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเหมือนแบบโอ้โหมันแผ่วเหลือเกินช่วงนี้มันไม่ไหวแล้วลองไปเที่ยวดูนะคะ เราไปหาอะไรเติมพลังงานให้กับเราก็จะช่วยเราได้มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการเรียนต่อศึกษาต่อหรือหาทักษะอะไรต่างๆเพิ่มเติมก็ได้ พัฒนาตัวเองก็จะเป็นการฮิวเราได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกัน ใครที่เป็นธนูก็แนะนำเลยนะคะ กลับมาที่ไพ่นะคะ อย่างที่บอกแหละบางทีพอเรารู้สึกว่าเราเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง มันก็อาจจะทำให้เราพยายามทำอะไรหลายอย่าง แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเป็นการบั่นทอนตัวเองไปด้วยหรือเปล่าก็ต้องระวังให้ดีเนาะ ความสัมพันธ์ที่ดีมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนการปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งต้นรักต้นหนึ่งนะคะ ต้องอาศัยเวลารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ตอนนี้ฝนตกนะคะ ขออภัยถ้าเสียงมันจะแทรกเข้ามาเนาะ แต่ว่ามันจะจบแล้วนะคะ ก็ขออัดต่อไปเลยละกัน การรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย การประคับประคองความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น บางทีการที่เราไปพยายามโฟกัสบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป อาจจะทำให้เราละเลยบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นลองถอยเลนกลับมาแล้วก็ลองดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วในตอนนี้เราควรจะทำอะไรเพื่อเป็นการดีกับตัวของเราหรือความสัมพันธ์ของเรามากที่สุดเนาะใครบอกว่าอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนั่นคือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันเยอะๆอะค่ะ บางทีมุมมองความคิดหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน ลองหาตรงกลางเนาะเพื่อที่จะมาจูนคนสองคนให้สามารถไปต่อด้วยกันได้ ซึ่งถ้าในตามศาสตร์จีนนะคะเขาจะมีแบ่งพลังงานธาตุออกเป็น5ธาตุเนาะในแต่ละคนนะคะ ก็จะมี ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุทองธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้เนาะ5ธาตุนะคะ ซึ่งใน5ธาตุเนี้ยก็จะมีคู่ที่เสริมกันรักกันนะคะ แล้วก็คู่ที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ อยู่ด้วยกันแล้วก็จะหักล้างกัน หรือบางทีคู่ที่เหมือนถ่ายทอดพลังงานทำให้พลังงานหมดอะไรอย่างเงี้ย อย่างถ้าสมมติว่าคุณกับคนรักของคุณแบบทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย อาจจะเกิดจากการที่หนึ่งคือท่านตามโหราศาสตร์ตะวันตกบางทีเราอาจจะเป็นดวงคู่ยากหรือเปล่า พอเราเป็นดวงคู่ยากหรือเขาเป็นดวงคู่ยากเลยทำให้เหมือนต้องเจอกับบททดสอบตลอดเวลา มันก็จะมีความยากลำบากเข้ามานะคะ แต่ถ้าในตามศาสตร์จีนนะเขาก็จะดูว่า เป็นธาตุที่ตรงข้ามกันหรือเปล่า อย่างให้ตามศาสตร์จีนนะเขาจะมีน้ำกับไฟที่เขาไม่ถูกกันเนาะ การอยู่ร่วมกันก็จะยากนะคะ แต่อยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่อยู่ยาก ก็ต้องหาวิธีในการที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้ ก็จะเป็นลักษณะการที่เอาธาตุไม้มาเสริมละกัน เพราะว่า ธาตุน้ำจะเสริมธาตุไม้ ส่วนธาตุไม้จะไปเสริมธาตุไฟ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ตรงกลางก็คือธาตุไม้ พอมีธาตุไม้มาจูนก็จะทำให้น้ำกับไฟสามารถคุยกันรู้เรื่องมันมีคนกลางอะค่ะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถที่จะล้อไปด้วยกันได้ เหมือนคนนึงก็อาจจะต้องปรับนิดนึง คนนึงก็ปรับนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนธาตุไม้ก็จะกลายเป็นนักการทูตไปนะคะ ในการเจรจาสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลองเช็คดูก็ได้นะผมว่าจริงๆดวงจีน ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการดูพลังงานธาตุของตัวเอง การหาธาตุอะไรหาสีอะไรมาเสริมเรา หรือว่าเราควรจะทำอะไรที่เหมาะกับพื้นดวงของเราในตามแบบของจีนนะคะ ถ้าเน้นในเรื่องของธุรกิจแนะนำว่าดูเป็นดวงจีนจะดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของความรักก็สามารถดูได้ จริงๆไทยก็ได้ ตะวันตกก็ได้ หรือจีนก็ได้ แต่จีนแต่ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ เพราะว่า มันค่อนข้างซับซ้อนเยอะเหมือนกันเนาะก็อาจจะเป็นแบบตะวันตกเทียบดวงกันระหว่างเราเขาก็น่าจะดีกว่านะคะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะนอกเรื่องไปไกลเลยใครที่สนใจในเรื่องของดวงจีนหรือพลังงานธาตุก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะมันอาจจะมาทำคลิปแยกแล้วกันเนาะสนุกเหมือนกันค่ะดวงจีนใครที่เน้นในเรื่องของธุรกิจหรือว่าอยากจะเสริมพลังงานธาตุตัวเองดวงจีนค่อนข้างตอบโจทย์นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีพลังงานธาตุไม่เหมือนกันแล้วก็ อะไรบางอย่างที่เสริมเราอาจจะไม่ได้สามารถเสริมคนอื่นได้อะไรที่เสริมคนอื่นได้ดีก็อาจจะไม่ได้แบบแมทช์กับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องดูเป็นของส่วนตัวของตัวเองอันนี้จะดีกว่านะคะไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีเวลาจะมาสอนแล้วกันนะว่ามันสามารถหายังไงได้บ้างหรือทำยังไงได้บ้างแล้วกันนะคะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย